哎，Colin，跟你说，今年的米其林台北指南有家印尼餐厅入选那个必比登的推荐名单，我就觉得哇，好久没吃印尼料理，好想吃哦。你有推荐哪里就是好吃的吗？
在那个台北地下街 Y 二八区就有很多美食，尤其是那个印尼料理餐厅。然后在台北车站东三门对面呢，还有一条小印尼街，那里有很道地的印尼料理。
其实我早就听说过有一条小印尼街，
嗯嗯嗯。
原来就在那里啊！哎，那我们晚上要可以去吃一下，去那边。
哦，但是呢，在小印尼街那边，大部分都是周末的时候才会营业，所以如果现在去去的话，可能就是会不会开。对。
哦，原来，那我们周末可以去。我觉得，因为我很久没吃那个印尼的料理了。然后，那印尼美食你推荐有哪几样呢？
嗯，我应该会推荐沙爹吧，沙爹，然后 gado gado，
哦
还有很多那个巴东牛肉，以及更不能错过的是 C N N 美食评鉴的牛肉料理。
哦，我记得我有看过网络上有写，但呃，我特别喜欢的是沙爹，因为它的那个酱真的非常好吃。
哦，就是你讲到沙爹，我就会很想念沙爹，尤其是它的那个蘸酱，
哦，
就是用很多花生来做的，然后
真的。
gado gado 热沙拉也是用这个酱来做的。
哦，哎，我记得在好像小印尼街或者是台北地下街都有好几家，就是专门卖东南亚的食品或调味酱的一些店面。
嗯，对。
像我上次有买过，好像是印尼的调味酱，像我在吃那个鸡腿便当的时候，就加了一些下去，就觉得哇，就有那个印尼料理的味道，就非常好吃。
嗯，没错，哎，好主意耶，感觉就我们可以去逛一下东南亚杂货店，然后可以买一些酱来配那个便当啊，或者是泡面，然后就有印尼料理的滋味。
啊，真的
哦，
好饿哦，我们要一定要约个时间。
可以。
สวัสดีค่ะ ตาเจียฮาวกลับมาพบกับซันนี่ใน เอ็น ไอ เอ สอนภาษาจีนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูบทสนทนาของ ซี เค กับคอลินนะคะ ไปทานอาหารที่ไทเป Main Station ใช่ไหมคะ วันนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์พร้อมประโยคกันดีกว่าค่ะ คำศัพท์คำที่หนึ่งนะคะ ไทเปเชอจั่น ภาษาไทยเราจะพูดถึงว่าไทเป Main Station อีกครั้งนะคะ ไทเปเชอจั่น ไทเปเชอจั่น ไทเป Main Station ค่ะ คำศัพท์คำที่สองนะคะ เหมยฉือเจ เหมยฉือเจ ภาษาไทยแปลว่า ศูนย์อาหารค่ะ พร้อมกันอีกครั้งนะคะ เหมยฉือเจ ศูนย์อาหาร คำศัพท์คำที่สามค่ะ เถียวเว่ยเจียง ซอสปรุงรส เถียวเว่ยเจียง ซอสปรุงรส พร้อมกันอีกครั้งนะคะ เถียวเว่ยเจียง ซอสปรุงรสค่ะ ต่อไปคำศัพท์คำที่สี่นะคะ จ๋าหัวเตี้ยน ร้านขายของชำ จ๋าหัวเตี้ยน ร้านขายของชำ พร้อมกันอีกครั้งนะคะ จ๋าหัวเตี้ยน ร้านขายของชำ คำสุดท้ายคำที่ห้าค่ะ ชานทิง ร้านอาหาร ชานทิง ร้านอาหาร เอาละค่ะ เรามาลองแต่งประโยคจากคำศัพท์กันดีกว่าค่ะ ประโยคที่หนึ่งนะคะไถเปเชอจั่นเอ้อโหล的美食街有很多餐厅ภาษาไทยแปลว่า ศูนย์อาหารชั้นสองของไทเปเมนสเตชันมีร้านอาหารมากมาย พร้อมกันอีกครั้งนะคะไถเปเชอจั่นเอ้อโหล的美食街有很多餐厅ศูนย์อาหารชั้นสองของไทเปเมนสเตชันมีร้านอาหารมากมาย ประโยคที่สองนะคะ请问附近有没有专卖东南亚食材的杂货店ภาษาไทยแปลว่า รบกวนสอบถามหน่อยค่ะ ใกล้ๆแถวนี้มีร้านขายของวัตถุดิบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือเปล่าคะ พร้อมกันอีกครั้งนะคะ请问附近有没有专卖东南亚食材的杂货店ภาษาไทยหมายถึง รบกวนสอบถามค่ะ ใกล้ๆแถวนี้มีร้านขายวัตถุดิบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือเปล่าคะ เอาละค่ะ เรียนรู้คำศัพท์ ห้า คำพร้อม สอง ประโยคในสัปดาห์นี้เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ หวังว่าจะสนุกแล้วก็นำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย